เต้าหู้สเต็กเหมือนเนื้อไหม เนื้อ เต้าหู้สเต็กเจเนาะ <laughs> พ่อพ่อกับสาวไทยไทยนครนครพนมค่ะ มื้อนี่ เจ้า เนื้อบ่แม่นเนื้อ คือสเต็กบ่ อันค่อยไปถามเราปันค่อยไปถามเจ้าของร้านน่ะนะ ขายไอ้ โอ้ยเรื่องงอก ขายอาหารเจเนาะในร้านค่อยถามว่าอาหารเจบ่ล่ะว่าเออเต้าหู้ล่ะวะ เต้าหู้แบบเขาปรุงรสน้ำซอสมีหยังมาคือสเต็กบ่เจ้าวะ แต่ เป็นเต้าหู้เนาะ ควันยังอออยู่เลยมั้งเจ้า แต่เป็นเต้าหู้นะเพื่อนๆ คือเนื้อบ่ เหมือนเนื้อไหม คือเต้าหู้เนาะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม เนาะ มาลองชิมเบิ่ง เนื้อเต้าหู้ เห็นบ่ นี่ ที่เป็นประมาณนี้ คือก้อนเนื้อเนาะรสชาติแซ่บเด้ผู้เจ้า เนาะ รสชาติอร่อย บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็แล้วแซ่บ เหมือนเนื้อไหม คือเนื้อสเต็กนี่เนาะแต่ไม่ใช่ นี่ เป็นอันนั่นเต้าหู้เนี่ย เป็นเต้าหู้เพื่อนๆ แบบ หนูลืมบอกเนาะมีสองแบบ แบบนี้ เดี๋ยว กินชิ้นนี้ให้หมดก่อนจะมารีวิวให้ดู แบบ เหมือนหมูยอเนาะ อันนี้ก็สิว่ากินเจคิดถึงเนื้อสัตว์ มันบ่แม่น มันคืออีดี นี่ เหมือน หมูยอกินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ได้เนาะ ใช่ แบบ อร่อย แซ่บเลยมั้ยจ๊ะ น้ำจิ้มก็มีนะเพื่อนๆน้ำจิ้มก็มีเนาะ เดี๋ยวค่อยขออนุญาตวาง น้ำจิ้มก็มี แต่ ไม่ต้องจิ้มนะมันอร่อยแล้วเนาะ อร่อยเนาะ มา ดูแบบที่สองกัน คืออันหมูหยอบ่จะว่า มัน แบบเดียวกันแต่ เนื้อฉีกมันจะเป็นแบบนี้ เหมือนกันเนาะ เนื้อฉีกมันจะเป็นแบบ แต่มันแค่ราดน้ำซอสคนละสีซื่อๆเอาไปทอดก็ได้เนาะแต่หนูนึ่งเนาะเพื่อนๆหนูเอามานึ่ง เนาะ ครับ ไก่สแน็ค ไก่สแน็ค หนังก็เหมือนหนังไก่เพื่อนๆแต่เป็น เต้าหู้ อัน นี่ไก่สแน็คเคยกินบ่ แต่ไม่ใช่เป็นอาหารเจ อ๋อ อาหารมังสวิรัติ ครับ ครับ กินกับข้าวก็ได้เนาะ อืม ไข่ก็น้อย กินแล้ว อ๋อ ยำลิ้นเจ้าของ นะ ชิ้นที่สองกัน เอานี่ยับเข้ามาซะหน่อยสิมีเห็น มีซองแบบเนาะ เหมือนเนื้อไหม เนื้อ เต้าหู้สเต็กเจเนาะ <laughs> สี่ชิ้นหนึ่งร้อยบาทเนาะ กินกับข้าวก็ได้ เนาะ แต่อันนี้อ่ะ เป็นแบบนี้คือเนื้อเต้าหู้นะเพื่อนๆจะฉีกให้ดู เนื้อข้างในเหมือนกันแต่คนละรสชาติเฉยๆเนาะ บ่เป็นเนื้อ แบบ อร่อยเหมือนกัน อืม ค่ะทุกคน อืม พริกหวาน แซ่บ ค่ะ ค่ะ อร่อย พริกหวานอร่อย แซ่บเนาะ เดี๋ยวจะมีเห็นเอาอันล่างก่อน ค่ะ เนื้อ เออ กินข้าวกินเล่นก็ได้กินกับน้ำจิ้มก็ได้นะเพื่อนอร่อย อร่อย อืม เออ ครับ เต้าหู้สเต็ก